เอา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 
เอาเอาสั่นแล้ว
เอาเอาเอา
เอาเอา
คือเป็นซั่น
อิหยังเหรอห้วยลูกศิษย์เอาลูก
เอา
ลูกศิษย์เอาขึ้นแม่
เอาเอาที่นี่เอา
เอาเอา
เป็นจังไดที่นี่
เฮ็ดได้ลูกศิษย์อ่ะ
หนึ่งสี่สอง
ฮะ
อิหยัง
เอาเป็นยังไงเออตัวนี้ละเอาตัวนี้หนึ่ง
หนึ่ง
สี่
สี่สี่หก
หนึ่งสี่สองศูนย์หนึ่งเอา
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
นานๆมาหาอาจารย์พันที มาเฮ้ยมาเร็วแท้
ดีเด้อเอาดีๆเด้อ เอา
เอาแล้วเอาแล้วโอ้
เอาดีเอา
ฮะ
โอ้ลูกศิษย์ก็มาหา
เอา
เอา
ลูกศิษย์เพิ่นมาหา
ลูกศิษย์มาหาติ
ลูกศิษย์
ลูกศิษย์เพิ่นลูกศิษย์เพิ่นแล่นมาแล้ว
เอาเอา เอามาถึงอยากออกกล้องอยู่เลย
ลูกศิษย์มาหาแล้ว
เอาซื้อดีเด้ออาจารย์ซื้อดีเด้อ
อาจารย์พันสื่อ
อาจารย์
ปู่แห
โอ้
หึ
ซื้อกับผู้เฮ็ดติ
เอา เอา
ผู้สันแล้วสันแล้ว
เอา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 
เอาเอา
คือเป็นซั่น
อิหยังเหรอห้วยลูกศิษย์เอาลูก
เอา
ลูกศิษย์เอาขึ้นแม่
เอาเอาที่นี่เอา
เอาเอา
เป็นจังไดที่นี่
เฮ็ดได้ลูกศิษย์อ่ะ
หนึ่งสี่สอง
ฮะ
อิหยัง
หนึ่งสี่สอง
เอา
คือไว้แถวหนึ่งสี่สองมานะ
เรื่องศูนย์
ฮะ
เรื่อง
อิหยัง
ไปเนาะ
ศูนย์หยัง
เนาะไปเนาะ
ศูนย์หนึ่ง
เฮ้อ
เรื่องศูนย์หนึ่ง
ศูนย์หนึ่ง
ครับ
หนึ่งสี่สอง
หนึ่งสี่สอง
บ่บอก
ฮะ
ไงบ่บอก
บ่
อิหยัง
วันบวมแล้วเราตบบ่แห้งเนาะ
อิหยัง บวม
ตบบ่แห้งได้เที่ยวนี่
ถือตบบ่
เออ
ก็บ่ถือ
เออ
ไผตบ
บ่ว่า
ปูปูตบ หนึ่ง
ที่สอง
ฮะ
หนึ่งสี่สอง
หลังศูนย์หนึ่ง
ฮะ
ล่างศูนย์หนึ่ง
เพิ่นบอกเพิ่นบอกติ
สอง
ฮะ
บ่บอก
ผู้ใดบอก
บวมบ่ไผบอกไผบอก
บวมบ่
ตะบู
ตะปูใด
ตะปู
ผู้แยงดิ
ปูแห
บ่บอก
ตัวใดนะตัวใดนะพ่อแห้งเด้
หนึ่งสี่สอง บน
หนึ่งสี่สองบน
ศูนย์
อิหยังล่ะบัด
ลัง
ศูนย์ล่าง
ศูนย์
หนึ่งศูนย์ลัง
ศูนย์อยู่ล่าง
อืม
ศูนย์หยังศูนย์ล่าง
ศูนย์หยังบอกพี่น้องที่ล่ะ ศูนย์หยัง โอ้ย
ลัง ตะบูอยู่
เออ
ศูนย์หนึ่ง
เออก็ว่านี่เนาะ
อืมศูนย์หนึ่ง
เอ
<laughs> คนบอกยาก
อ
โอ้บ่ออก
เว้าบ่ออก
ว่าสิได้ศูนย์หนึ่งเอาเขียนให้พี่น้องเบิ่งนี่นี่ทั้งผือไป
หนึ่ง หนึ่ง
เขียนใส่ดินได้บ่
หนึ่งสี่สองเออเขียนใส่ดินเบิ่ง
เออเขียนใส่ดินให้พี่น้องเบิ่งเอาหันให้เบิ่ง
เอาเขียนใส่ดินลงเอา
มา
อืม
บ่ได้เขียนใส่กระดาษให้เบิ่งเด้อผมมื้อนี้
เขียนใส่กระดาษเอากวดดีๆเด้อกวดดีๆก่อนปัดดี
เออ แม่
สี่หยังมันน่ะเดี๋ยว
หัวมันจะขี่ดินที่นี่
ๆเดี๋ยวปัดดีๆก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยว
หัวมันจะขี่ดิน
นี่หยังอ่ะ
ฮะ หนึ่ง
หนึ่ง
สี่สอง
หนึ่งสอง
หนึ่งสี่สอง
สอง
อีหยังนั่นหนึ่งสองหยังนั่นหนึ่งสี่สอง
หนึ่งสี่สอง
เออ
บนเลย
บน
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 เอาล่าง ศูนย์
ศูนย์
หนึ่ง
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 เอา
โอ้
หนึ่งสี่สองศูนย์หนึ่ง
จะบะเชงเลย
เขียนจำไหมเนี่ยจานพันเขียนจำไหม
เอาเอารูปรูปแบบเขียนไหมเบิ่งก่อนนะ
เอา ขวดออกขวดดินออกดิ
เออกวาดออกดีๆเบิ่งก่อนนะ
มันบ่ชัดเลย
ผู้ฝนตก
มันบ่ชัดเด้นี่
เออขวดดินออก
ฮะ
เออกวาดดินออกเขียนเขียน
ขวด
อ่า
ดีๆเขียนให้พี่น้องเบิ่งน่ะพี่น้องเบิ่งหลายเด้นี่ทั่วประเทศนี่
เอา
เอา
เขียนยังไงสูงเออตัวยังไงเด้อ
เบิ่ง เอาเอาเอาเออ
เอาตัวยังไง หนึ่ง
หนึ่ง
สี
ส่ี่ สี่คือเก้านั่น
หนึ่งสี่สอง
สอง
ฮะ
ศูนย์
ศูนย์
หนึ่งเอา
หนึ่ง อ่ะ
เห็นว่า
เรียกบอกพี่น้องเบิ่งอีหยังเลขหยัง
ใส่เลขหยังเนี่ยอันเจ้า
เลขหยังเอา
เขียนดีๆได้น่ะ
เขียน
บน
เออบนอ่ะ
หนึ่งสอง
เออ
เด็กเก่าเพราะไอเด็กสี่เพราะฝันเด็กเก่าเถอะ
คือเลขเก้าแท้
ศูนย์หนึ่งเรือล่าง
ศูนย์หนึ่งเลขล่าง
มันหนึ่งเก้าสองหรือหนึ่งสี่สองบัดนี้
ครับ หนึ่งสองเรือบน
ใส่สี่เที่ยละตัวเบิ่งตัวใด
ตัวไหน
นี่
เออ
ตัวไหนเลขหนึ่งตัวไหนเลขหนึ่ง
ใส่หนึ่งใส่หนึ่ง
ตัวไหนเลขหนึ่ง
นี่บอนี่มันไทย
เออโอ้หายแล้วอยู่
เออ
โอ้ย
โย
โย่หายแล้ววันนี้
โอ้ย
ที่คนเรือเจ้า
โอ้หายแล้ววันที่นี่
ให้เด้ออาจารย์
กวนใจเจ้า
กวนเถอะเจ้ากันนะ
ใส่เลขหนึ่งอยู่หม้องใด
เออสี่เลขหนึ่งเบิ่งก่อนนะ
นี่
นี่ยังน่ะศูนย์
ศูนย์
ศูนย์
เรือล่าง
เออหนึ่ง
เลขรางหนึ่งเลขบน
เลขบนเด้
หนึ่งสอง
หนึ่งสี่สอง
หนึ่งสี่สอง
เออหนึ่งสี่
โอ
เอา
สอง้อ่ะ
หนึ่งสี่สองเลยพี่น้อง
หนึ่งสี่สอง
เบิ่งทีคือเป็นเลขเก้าคนเขียน
อืมเพิ่นเขียนคือเลขเก้า
ที่เลขเก้าเนาะ
อืมหนึ่ง
ไป
อ่ะเอา
เออเขียน
นั่นน่ะเอาไหม
เอาดีๆเบิ่งเอา
ไหม
นั่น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 
เอาเอาเอาลบ
เออ
เอา
อีกแล้วเอา
เอา
ลบอีกแล้ว
ลบอีกแล้วเอาลบลบลบเอาเขียนใหม่เขียนให้พี่น้องเบิ่งดีๆเบิ่ง
ลบอีกแล้ว เอาลบอีกแล้ว
บ่งามบ่
เอา
เอา
บ่งามเขียนงามๆแน่
เอา
หนึ่ง
หนึ่ง
สี่
เออ
สอง
โอ้
ศูนย์
ศูนย์
หนึ่งเนาะ
หนึ่ง
หนึ่ง
โอ้
เออ
เอา
เออ
งามบ่
บน
เออ
งาม
ล่างอย่าง
งาม
งาม
ละเม็ดเลย
งามงาม
บ่เอางามแล้วงามแล้ว
งาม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 แล้ว
ใจ
เอาเอามือตบไปแห้งนะตีแห้งเลยอยู่แล้วท่านน่ะ
ให้มันอยู่
ดู
ตบ ตีตีตี
อยู่บ่มันมันอยู่บ่
พัน
ครับ
ตีตีอยู่อยู่
อยู่อยู่โอ้
อุ๊
ตีแห้งเลย
เออ
โอ้
ตีได้ฝุ่นฉีดดินไงกบหลุด
เอา
บน
ฮะ
ที่ลมพิน
อืม
ฉีดดินเต็มหัว
ฮะ
ลมเหมือน
อีลงไปเตียงแล้ว
ตก
ตีแห้ง
ตกหลอก
เอา นี่ โอ้อยู่
เออ
เอ
อยู่
เออ
อ
อยู่อยู่เออ
เอา อีกอีกแห้งแห้ง
เอา
ทีนี้ไงกรุ๊ปเลิก
เออ
เออ
ตัวไหนบอกดังๆบ่นี่
นี่หยังตัวไหนบอกพี่น้องที่เราประเทศนี่ตัวไหน
ล่าง
ตัวไหน
หืม
ล่างอันไหน
ศูนย์ศูนย์หนึ่ง
ล่างศูนย์หนึ่ง
ล่างศูนย์หนึ่ง
บนเด้
บนหนึ่งที่สอง
โอ
หนึ่งสี่สอง
บนหนึ่งสี่สองเอาสำเร็จ
้
อ่ะ
แล้วเราสิให้
ปูแหมาบอก
ให้
เราสิให้
ผู้แหมาบอกบ่
ขึ้น
อืม
ยังมือขึ้นฝันเอาเอา
เมื่อคืน อีหยัง
ขึ้นขึ้นฝัน
ฝันฝัน
ฝันว่าจังได
นี่
ฝันฝันว่าจังได
ฝันว่าจังไง
หืม
เอา
เออเลย
ฮะสื่อเลย
ฮะ
ที่ซื้อเลย
ซื้อเลย
เออ
ฮะ
ถือแค่บ่
ถูก
เออ
ฮะ
ตัวใด
ทำเหลือ
ตัวนี้ล่ะอ๋อถือแค่
เออ เออ
หนึ่งสี่สองนี่นะ
มีสอง
อืม
ตัวล่าง
หืม
ศูนย์ ศูนย์หนึ่งลาง
บ่ว่าหนึ่งจะเทียบมีแต่ศูนย์ลัง ศูนย์หยัง
เราจะให้เราจีละ
ให้แล้วบ่หันให้แล้ว
ล่าง
เออฝันบ่เมื่อกี้คือว่าฝันฝันว่าจังได ฮะเอาเอา ฝันบ่ ฮะ ฝันบ่
พัน
ฝันว่าจังได
ฝันว่าจังได
น้องเดียว
ฮะ
ฮะ
ฝันว่าจังไดบอกหน่อยนะความฝันน่ะ
นอนคนเดียวแบบใด
หืม
มาจะไดนี่ ฝันว่าจะไดจันพัน
ฝันว่าจังได
จันพัน
นะ
ฝันว่าจะไดก็
ผมแหไปบอก
อยู่แหมาบอก
หนึ่ง
หืม ดูแหมาบอกจะได ตัวไหน
ที่สอง รัง เออ
เออเอาโอเคละมัว
อีหยังล่างอ่ะเลย เออวะนะ
เออแล้ว
เออ
ถามดูพดเนาะ
เพียงมือสอง
หนึ่งสี่สอง
หนึ่งสี่สองกับศูนย์หนึ่ง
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 จน หลัง
เออ
โอเค
หนึ่งสี่สองกับศูนย์หนึ่งมันจะหายเราทีนี่
ถึงล่างมือขึ้น
เอา
เอ้า
เอานี่นี่ถือให้แน่นี่
เออนั่น
ถือบ่นี่
เออเออแม่นบ่ตัวนี้แม่นบ่
แม่นบ่ถือถือถือมาเบิ่งนี่แม่นตัวนี้บ่
ถือบ่
ตัวนี้บ่
ลัง
หืม
อ่ะ
เออ
เอา
ช่วยเจ้า
เอาโชว์ติล่ะ
ยกให้เบิ่งแม่
ตัวนี้บ่ให้เบิ่งนี่
ยกให้เบิ่งแหน่
ถือให้แน่เอาผมถือ
เอ้า
ถือยกจังสั่นล่ะ
หันมาทางกล้องตัว
พัน พัน
ตัวไหน
พันคูณพัน
มาคุณพันอัน ถือสิแม่อาจารย์ถือสิแม่เอาให้
ถือหันมาให้กล้องไทยแน่
เอาถือไว้ เออน่ะถือซื่อๆเอาอีกละ
ออก ออกบ่ตัวนี้ออกบ่
ออก
ออก
หันมาทางกล้องแน่
เยี่ยม
ไป
หันตัวนี้แม่มาให้กล้องไทยแน่
ไหน เออ
บอก
เออ
เออ
เออนั่นล่ะ
เออ
ก็สิให้ เอฟ ซี เพิ่นเบิ่ง
ถือมันเบิ่งดีๆ
มือบังเลขเด้อนั่นถือดีๆ
เออนั่นละนั่นละ
อีหยังบ่
มือบังเลขมือบังเลข
วางเบรกหนึ่งสี่สอง
หนึ่งสี่สองนั่นข้างล่างนั่นศูนย์หนึ่งเด้อพี่น้อง
เออ ถือถือถือ
เออเอาให้เราถือจับ
เอา เอาถือสิ นี่เอา
ไปแต่หมด
บังคือเก่า
เอาถือไว้เออ
เออ อาจารย์พันธุ์
นี่
มาให้ถ่ายรูปเนี่ย
บ่ได้มาแต่โดนแล้วเด้นี่บ่ได้มาหาอาจารย์พันธุ์แต่โดนแล้ว
ถือไว้ซื้อ ถือนิ่งๆถือนิ่งๆ ถือไปนิ่งๆ
ไม่ได้มาหาอาจารย์พันธุ์นานแล้วนี่
หนึ่งสี่สองกับศูนย์หนึ่ง
มายามใดปู่แห่ตบ
อืม
ที่ผมบวชมา
ตีจนหนาบวม
ตีเลย
การพันนะมาแล้วหนึ่งสี่สอง
ถือไว้ซื้อ นิ่งๆอยู่ซื้อๆอย่าติง
อ่าโอเคบัดเนี่ย หนึ่งสี่สอง
รังจุดหนึ่ง
ศูนย์หนึ่ง
อืม
อืม
ซื้อตัวละเท่าไหร่
แล้วเจ้า
แล้วแล้วแต่เจ้า
ห่วย
พันพัน
เนอะ
พันพัน
พัน
พันคูณ
พัน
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 คูณพัน
อ๋อพัน
โอ
เอ
คูณพัน
อ้
เออ
เออ
พันคูณพัน หนึ่งสี่สองกับศูนย์หนึ่งเนาะ
ออกแท้
ฮะ
อืม
ออกแท้
แท้
ออกแท้
ตัวนี้ออกแท้ๆ
แท้
อืม อ่ะ
ถ้าบ่ออกเด้ ถ้าบ่ถือเฮ็ดหยัง
จะพูดแล้ว
ตะปู
ผมมาเลย
โอ้ผมบ่ได้ให้ตะปูให้
ก็บอกให้
อืม
โอ้ตะปูให้
หนึ่งสี่สองกับศูนย์หนึ่ง
แล้วมันใจ
ไปโอเคครับ
โอเคอ่ะ
เอาโอเคครับ สวัสดี เอฟ ซี
สวัสดีครับ
สวัสดีเขาเจ้าล่ะสวัสดีเขาเจ้าล่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับแม่
เอฟ ซีหน่อย
สวัสดีครับ
เอา
อย่าลืม กดติดตาม ช่องบ่าวอีสานทิดแก่น